โอเค วันนี้จะมาทำกล้วยทับนะจ๊ะสาวๆกล้วยทับ เริ่มลงมือได้เลยจ้าอันดับแรกก็ อย่างนี้เลยนะฮะ ใส่อันนี้น่าจะได้ เดี๋ยวแม่จะ ปาดอันนี้ก่อน เวลาทำจะได้ไม่ยุ่งยาก ไม่รู้ว่า ทีนี้มันกลัวจะไม่พอนะ เนี้ยเดี๋ยวแม่เอากระดาษ หนังสือพิมพ์ก็ได้นะ แต่ทีนี้แม่มี ปฏิทินแม่จะใช้ปฏิทิน เพราะว่าถาดแหม่มไม่เยอะแหม่มก็เลยจะใช้ อันนี้เอาโอเค เริ่มเลยค่ะ เริ่มเลย อันนี้แหม่มทำไปแล้วถาดหนึ่งนะ โอเค วันนี้จะมาทำกล้วยทับนะคะไว้ตาก กล้วยทับแบบแบนๆหน่อยนะคะ ของที่ใช้ก็เขียงนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้แกะ แล้วก็ กล้วยก็ต้องเป็นสุกหน่อยนะคะอย่าให้งอมมากนะคะกล้วยทำออกมาเห็นไหมฮะ โอ้ ออกมา ถุงเนี่ยเราเอาถุงเล็กหน่อยก็ได้นะเอาถุงที่มันบางหน่อยแต่ว่าของแหม่มเอาเป็นถุงอันนี้ ทีนี้แหม่มก็จะมาใส่อันนี้นะคะ เอามาใส่ตรงนี้เลยค่ะ เย้ใส่กระดาษ โอเค อันนี้ทำกินเองไม่ซีเรียสนะคะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือโอเคอันที่สองตามมานะคะ กล้วยทับไปกินแล้วก็จะไปทำเป็นอาหารเช้าให้สามีด้วยเพราะว่า เขากินเป็นอาหารเช้า โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็ค่อยๆลอกนะฮะค่อยๆลอก จะได้สวยๆเพราะว่าแหม่มทับแรง มันแบนให้มันแบนอ่ะจริงๆ ถ้าทับไม่แรงก็จะพอดีพอดีเลย โอเคนะคะแหม่มก็จะมาลงตรงนี้เลย เพราะว่า จะเอาไปตากแดด เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะเดี๋ยวจะให้ดูชัดๆจะให้ดูชัดๆเป็นวิธีทำมัน ก็คงจะเห็นหลายท่านทำใน แอปดำแล้วค่ะแอป ของอันนี้แหม่มทับเละไปหน่อยนึงแต่จริงๆไม่ต้องทับเละนะฮะ ทับไม่ต้องให้มันเละ โอเค ได้ไปแล้วเดี๋ยวรอบหน้าจะทำแบบไม่ต้องให้มันเละนะฮะเพราะว่าเขาก็สุกงอมแล้วเอาแบบพอดีพอดี อันนี้ก็ซื้อมาเขียงก็ยังไม่ได้แกะนะฮะ โอเค ไม่ต้องให้เละนะฮะ ดูสังเกตไม่เละแล้วนะไอ้ตัวเนี้ยไม่เละแล้ว โอเคเราเอาแค่ ไม่ให้เขาเละนะฮะ โอเค ก็ออกได้เลยฮะ ให้เขาติดอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลอกออกได้เลย ถ้าทำไม่ได้เราก็เอามีดช่วยนะฮะ เวลาเราแกะ โอเค ทีนี้ ทำจนกว่าจะให้ครบไอ้นี่นะฮะ แหม่มจะทำเสร็จแล้วเพราะว่าแดดแรงวันนี้ก็เลยกะว่าจะทำให้มันไอ้นั่นสักหน่อย อันนี้ก็จะไม่ทับแรงนะ แบบทำแบบง่ายๆบ้านๆไม่ต้องทำไอ้นั้น เป็นกล้วยน้ำว้านะฮะ ที่ได้มาจากแมคโครที่ไปเมื่อวานนี้นะคะ ได้มาแบบราคาเบาๆปกติก็50-60 บาทนะ 70 บาทหวีนี้ แต่ว่าเขาขายมันเลก็เลยได้ 28 บาทก็เลยรีบซื้อเอามาทำอันนี้เลยฮะ เพราะว่าอยากเอามาทำอยู่แล้ว คิดว่าถ้ามีแดดก็จะเอามาทำอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้ทำเป็นกินเป็นอาหารเช้า เอาแบบง่ายๆฮะ โอเค ไม่ต้องให้ไอ้นั่นมากนะ ไม่ต้องให้เละ ไม่ต้องเอาออก ไม่ต้องให้มันแบนมากนะฮะ เวลาทำเราก็แปะ แปะจริงๆอ่ะ คนเขานั่นเขาก็จะมีตู้อบเขาก็จะใส่แบบว่าตะแกรงเลย แต่ว่าแหม่มตู้อบแหม่มยังไม่มาแหม่มสั่งแล้ว ถ้าทำได้ดีก็จะทำส่งเขาอยู่ เพราะว่ามันมีคนรับซื้ออยู่ แต่ว่าต้องฝึกนะฮะ ฝึกหลายๆรอบ ฝึกเป็น หมดหวีกล้วยเป็นหลายเครือนั่นแหละไป หลายหวีแหละ กว่าจะได้ออกมาสวย ตามที่เราจะส่งขาย แต่อันเนี้ยเราสามารถทำขายเองได้นะฮะ ถ้าเรามีกล้วยอยู่ที่บ้านเราก็ทำเป็นโฮมเมดแล้วเอาไปขายได้นะฮะ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตใส่อะไรก็ได้ ใส่วานิลา ปรุงหน้าเขานะคะ เอาไปอบไปตากแห้งแล้ว ตากแดดก็ได้ตากอบก็ได้ แล้วก็เอามาทำ เป็นกล้วยหนึบอะฮะ อันนี้พูดง่ายๆก็คือกล้วยหนึบนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวนะ รอดูก่อน ต้องใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้แล้วฮะ ใส่อันอื่นไม่ได้แล้ว ได้อีกอันนึง พอดีเลย เหลืออันสุดท้ายนะจ๊ะ สาวสาว เหลืออีกลูกสุดท้าย ไอ้ที่เหลือนั้นต้องไปหาถาดใหม่มา เพราะว่าจะรีบทำ โอเคไม่ให้เขาแบนมาก ถ้าจะเอาแบนอีกก็ได้ แต่ว่ากลัวมันเละ เพราะว่าเขาเป็นกล้วยที่สุก สุกจัดละ งอมละ วิธีการเอาลงเนี่ย วิธีการไม่ให้เขาแตกเนี่ยก็คืออีกเทคนิค มันต้องดูเทคนิคด้วยนะฮะ เทคนิคไม่ให้เขาแตกเนี่ยคือสำคัญเวลาเรากดไม่ให้กล้วยเราแตกเนี่ย สำคัญมากเลยนะฮะ ถ้ากล้วยแตกก็แปลว่าไม่สวยค่ะ แหม่มก็จะรีบเอาไปตากเลย โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เก็บไว้ก่อน โอเค ได้แค่นี้แหละค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูผลงานตอนเขาแห้งนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปตากแดดแล้ว